ท่านสวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับเรื่องแผนกระจายวัคซีนเนี่ยตามแนวนโยบาย วาระแห่งชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและของรัฐบาลเนี่ย ก็ดูจะมีเสียงขานรับจากประชาชนโดยทั่วไปซึ่งตอนนี้ก็ตื่นตัวเรื่องของการพร้อมที่จะไปรับการฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่คุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็มีการออกมาช่วยพูดช่วยชี้แจงช่วยทำความเข้าใจกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าคำถามสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าจำนวนวัคซีนที่ที่จะมีเข้ามานะครับหรือมีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็จะมีเข้ามาตามไทม์ไลน์ที่เรา ที่เราจะเดินหน้ากระจายวัคซีนกับในส่วนที่สอง ความเหมาะสมความถูกต้องทันกับสถานการณ์ทันกับจังหวะเวลา ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดที่จะต้องมีการจัดสรรวัคซีนในมุมมองของ ท่านสวสมชายนะครับในฐานะประธานของกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคมองแผนที่ทางสธ.จัดสรรออกมายังไงครับถึงนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดจริง
ก็เรียนอย่างนี้ครับคุณประจักษ์ครับก็คงเสนอความเห็นในฐานะประชาชนคนหนึ่งแล้วก็ในฐานะที่เราต้องดูแลเรื่องสิทธิ ความเหมาะสมความเสมอภาคแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้นะครับก็เข้าใจเข้าใจดีครับว่ายากพอสมควรนะครับ
ครับ อืม
ขณะที่จะจัดอย่างไรให้ได้ความพอดีพอเหมาะ แก่สถานการณ์ซึ่งต้องเรียนว่าขณะนี้เหมือนสถานการณ์การรบนะครับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนก็คือโควิดศัตรูอยู่ที่ไหนก็คงต้องแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับเราก็คงต้องคิดหลายเรื่องรวมกันทีนี้ผมเนี่ยติดตามการปรับตัวเลขของการจัดสรรวัคซีนมาตั้งแต่ต้นนะครับกรรมาธิการก็เชิญ
ครับ
ผู้แทนของกรมควบคุมโรคของสธมาดูแล้วก็หลายเรื่องท่านก็ปรับให้แล้วนะครับเป็นเป็นไม่ใช่ตามความเห็นของกรรมาธิการที่ผิดหรือถูกนะครับก็เคารพสบคและสธแต่ว่าดูตัวเลขการปรับจากวันที่สิบสาม
อืม
ซึ่งมีครั้งหนึ่งที่เราได้ตัวเลขมาแล้วก็เปลี่ยนอีกครั้งเมื่อวันที่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมเนี่ย
อืม
มีข้อสังเกต ต้องเรียนว่าแบบกัลยาณมิตรและเห็นใจคุณหมอมากนะครับที่ทำงานทั้งในพื้นที่ด่านหน้า แล้วก็ทำงานอยู่กับประชาชนเนี่ยมีทั้ง ภาวะกดดันแล้วก็การเตรียมพร้อมที่ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ ความต้องการวัคซีนของประชาชนที่ อยากได้ทันทีทันใด
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่ามีหลายเรื่องที่ที่เป็นปัญหา
ครับ
นะครับก็เรียนว่าใจเย็นๆครับหนึ่งเนี่ยนโยบายของท่านนายกกับรัฐบาลเนี่ยชัดเจนนะครับว่าจะมีวัคซีนภายในธันวานี้หนึ่งร้อยล้านโดสแน่นอน
อืม ครับ
และก็จะเผื่อสำหรับอีกห้าสิบล้านโดสภายในถัดต้นปีถัดไปนะครับเพราะว่า
อืมต้นปีหกห้า
เรา คิดว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องเลือดแบบนี้อีกแบบแบบไข้หวัดใหญ่นะครับนั่นเป็นวัคซีนชุดแรก
ครับ
ทีนี้
อืม
กลับมาความยุ่งยากก็ต้องดูว่า ทำอย่างไรถ้าเราดูจากรายงานสบคทุกวันเนี่ยนะครับผมติดตามตลอดเนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่ามันมีสองส่วนที่ต้องให้เหมาะสมเป็นศาสตร์และศิลป์คือหนึ่งพื้นที่ที่ระบาดหนักสุดเนี่ยก็คือกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ
อืม ครับ
เอาเอากลุ่มที่หนึ่งก่อน
อืมอันนี้คือพื้นที่สีแดงเข้มนะที่ทางสบคจัดพื้นที่มาใช่ครับ
นะครับเราดูตัวเลขการติดเชื้อจะ เข้มมากเลยนะครับ เอ่อแล้วก็ทำให้ตัวเลขระบาดวันละ สองพัน กว่าจนสะสมเป็นแสนเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่แค่สี่จังหวัดนี้
ครับ
ตรงไหนมีศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาของหมอว่าไปการป้องกันประชาชนที่ยังไม่ติด
อืม
เหมือนเรามีบ่อปลาครับมันก็ต้องใส่ยากันเชื้อลงไปอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องจัดการที่สี่จังหวัดนี้ถูกไหมครับ
อืมถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นตัวเลขของการให้วัคซีนจากเดิมเนี่ยกทมเนี่ยเตรียมไว้มิถุนาสามล้านกรกฎาสามล้านเนี่ยถูกลดลงมาเหลือสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น
อืม
ทั้งสองเดือนเดือนละสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นก็โอเค แบ่งออกไปให้พื้นที่อื่นเราก็ไม่ติดใจ
ครับ
แต่พอไปดูตัวเลขแล้วไม่ค่อยสบายใจในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ นนทบุรีเนี่ยระบาดหนักปทุมธานีระบาดหนักสมุทรปราการระบาดหนัก ปรากฏว่าสมุทรปราการเนี่ยได้ไปเดือนมิถุนายนเนี่ยสองแสนสามหมื่นเจ็ดก็รับได้นะครับ
อืม ครับ
เดือนกรกฎาคมอีกสี่แสนแปดแล้วก็สิงหาห้าแสนเก้า
อืม
แต่พอดูปทุมธานีเนี่ยกับนนทบุรีเนี่ย นนทบุรีเนี่ยเหลือหกหมื่นสี่
อืมอันนี้เดือนมิถุนายนนะครับหกหมื่นสี่ท่านผู้ฟังจะได้จะได้มองภาพออกนะครับว่าหกหมื่นสี่เนี่ยก็เป็นเดือนมิถุนายนของนนทบุรี
มิถุนายนนะครับ อ่า ที่ได้ไปแล้วเนี่ยห้าหมื่นสอง
ครับ
นะครับ
อืม
กรกฎาเนี่ยได้อีกหกแสนสี่ซึ่งดีมาก
ครับ
สิงหาเนี่ยสามแสนหก
อืม
นะครับ ถัดมาคือปทุมธานีได้ไปแล้วสามหมื่นสามระบาดหนักเหมือนกันนะ
ครับ
ได้มิถุนาเนี่ยหกหมื่นสอง
อืม
กรกฎาหกแสนสอง สิงหาสามแสนห้า
ครับ
ทำไมเราไม่ เอามาให้นนทบุรีสองแสนในมิถุนา ปทุมธานีสองแสน
อืม
นี่ผมพูดถึงสี่จังหวัดนี้ก่อนนะครับในระบาดหนักเนี่ย
ครับ
จะต้องแก้ปัญหานี้อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง
อืม ครับ
กลุ่มที่สองเนี่ยเขาเรียกระบาด เอ่อระบาดหนักก็คือห้าสิบเอ็ดคนถึงร้อยคนต่อวันเฉลี่ยขึ้นไปนะครับแล้วก็ดูสะสม ถัดมาคือจังหวัดแดงถัดมาไม่แดงเข้มก็ลงมาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาสมุทรสาครชลบุรี นครปฐมอยุธยากาญจนบุรีระยองราชบุรีต่างๆนะครับไปดูตัวเลขแล้วเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าสุราษฎร์ธานีมีเกาะสมุยที่เราต้องต้องบวกกันนะครับที่เราจะต้องกระตุ้น
ครับ
จังหวัดที่เป็นท่องเที่ยวด้วยอย่างภูเก็ต อย่างชลบุรีมีพัทยามีเชียงใหม่
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้ให้เมืองพวกนี้ฟื้นเศรษฐกิจให้ได้
อืม
ปรากฏว่าสุราษฎร์ธานีได้ไปแล้วหกหมื่นห้า
ครับ
มิถุนาเนี่ยได้แปดหมื่นแปด
อ่า
เห็นไหมฮะแต่ไปได้กรกฎาสี่แสนสอง
ครับ อืม
ผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่อัดให้สุราษฎร์ธานี เป็นแสน
อืม
ถ้าไปดูภูเก็ตเราจะเห็นว่าภูเก็ตเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ยนะครับสามแสนโดสนะเอ้ย ใช่สามแสน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบมิถุนา ได้แปดหมื่นสองอันนี้ก็ถือว่าเต็มศักยภาพนะครับจะครบ
ครับ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคือ สามแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยเก้า คน
ครับ
สามร้อยโดสก็โอเคตอนนี้ก็คือครบไม่มีปัญหาแต่
อืม
ไปดูเชียงใหม่เชียงใหม่เนี่ยนะครับจะต้องได้ วัคซีนทั้งหมด ประมาณล้านสองเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ได้ไปแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ด มิถุนาได้แค่หกหมื่นแปด กรกฎาคมได้สี่แสนหนึ่ง
อืมอืม
ผมก็คิดว่าไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ
ครับ
ถ้าเราจะให้เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ไปดูชลบุรีเช่นกันนะครับ เอ่อเราก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย ล้านสี่ชลบุรีเนี่ยต้องต้องรวมมันมีเขต อี อี ซี มีแหลมฉบังมีเขตเมืองพัทยา
ครับ
ได้ไปแล้วชลบุรีเนี่ยได้ไปเจ็ดหมื่นหก
อืม
พอมิถุนาได้ไปแค่ห้าหมื่นสี่
ครับ
กรกฎาห้าแสนห้า สิงหาเจ็ดแสนสี่ทำไมเราไม่ให้ชลบุรี
อืม
เป็นแสนเจ็ดแสนแปด
ครับ
ผมพูดอย่างนี้นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเพราะเวลาจำกัด
อืมอืมอืม
แต่กลับไปดูจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีส้ม แล้วผมแปลกใจมาก ที่ได้อัตราตัวเลขในเดือนมิถุนายนเนี่ยสูงมาก
ครับ
อุดรธานีได้สองแสนสี่ สกลนครได้แสนแปดหนึ่งหมื่น
อืม
แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นครราชสีมาจังหวัดใหญ่กว่าอุดรได้แสนสี่หมื่นเจ็ด มหาสารคาม ได้แสนสามหมื่นหนึ่ง
ครับ
คำถามเลยนะครับมหาสารคามมีประชากรหกแสนเจ็ดที่ต้องฉีด
อืม
ได้ไปแล้วหมื่นสองได้แสนสามหมื่นหนึ่งลำปาง
อืม
มีประชากรที่ต้องฉีดห้าแสนหนึ่งแต่ว่าการลงตัวเลขของผู้ว่าชมก็ดีอะเข้าคิวอะแต่ว่าได้แสนสอง
ครับ อืม อืม
นะครับถัดมาอีกนครพนม ได้ไปแล้วหมื่นหนึ่งมิถุนาได้แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
ครับ
สระบุรีได้ไปแล้วหมื่นสองได้อีกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน
อืมอืม
คำถามว่า ผมไม่ได้ รังเกียจรังงอนทุกจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
ผมพูดในฐานะความเป็นธรรมจริงๆว่าจังหวัดในพื้นที่สีส้มคือจังหวัดที่ระบาด ต่ำเมื่อกี้สีแดงเนี่ย สิบเอ็ดถึงห้าสิบคน จังหวัดสีส้มเนี่ย
อืม
ตั้งแต่สิบเอ็ด คนขึ้นไปก็คือหนึ่งถึงสิบประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็จังหวัดที่ไม่ติดเลยก็คือถือเป็นจังหวัดระระระบาดน้อยมาก และถามว่าในจังหวัดเหล่านี้อาจจะมีบางจังหวัดเป็นเมืองที่ต้องต้องเตรียมการสำหรับการท่องเที่ยวหรือเมืองนิคมอุตสาหกรรมบ้างก็คือนครราชสีมา
อืม ครับ
หรืออุดรธานีบ้างแต่ข้อสงสัยผมก็คือว่าถ้าเราเอาไปให้สกลนครไม่รังเกียจชาวสกลนครนะครับอย่าอย่าโกรธผม
อืมอืม
มหาสารคาม ที่ละแสนแปดแสนสาม
ครับ
นครพนมแสนหนึ่งสระบุรีแสนหนึ่ง
อืม อืม
คำถามผมว่าแล้วจังหวัดที่ควรได้รับ เร่งด่วน
ครับ
อย่างเช่นสมุทรสาครชลบุรีราชบุรีอะไรต่างๆนะครับที่ผมเรียงมาเนี่ยมันมีกลุ่มที่สองอีกประมาณสิบห้าจังหวัด
อืม
นะครับ ระยองเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมใหญ่นะครับมีการระบาดหนักจันทบุรีก็มีสงขลาก็มี นครศรีธรรมราชก็มีอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เราเราจัดสรรเป็นธรรมไหมผมก็มีคำถามว่าเข้าใจว่าจัดยาก
อืม
แต่การจัดแล้วเนี่ยมิถุนาเป็นเดือนชี้ขาดของการเอาอยู่หรือไม่เอาไม่อยู่
อืม
นะครับ ไปดูแล้วตัวเลขมันมันน้อยอะครับในมิถุนา
ครับอืมครับครับ
แม้ท่านจะไปอาจให้กรกฎาเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเสนอให้เกลี่ยครับ
อืม
เกลี่ยจาก ที่ท่านไปใส่ในจังหวัดที่ท่านเข้าคิวอ่ะ ท่านจองคิววิธีการผมอธิบายคุณมาจากง่ายมากครับ ตัวเลข
ทำไงฮะ
หมอทำไว้ถูกแล้วคืออย่างนี้ครับ
ครับ
สิบหกล้านเนี่ยมาจากตัวเลขของประชากรที่อายุหกสิบ อยู่ในสำเนาทะเบียนราษฎร์ตามปกติเปิดคอมพิวเตอร์ก็เจอครับในแต่ละจังหวัดรู้เลยโดยไม่ต้องลงคิวนะครับ
อืม ครับ
มีคนเกินหกสิบอยู่เท่าไหร่ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดล้านสาม
อืม
และมีผู้ป่วยที่เป็นโรคเจ็ดโรคเรื้อรังอยู่ในระบบสปสชและกระทรวงสาธารณสุขห้าล้านเจ็ด
ครับ
ไม่ต้องเขียนลงคิวก็รู้ครับ
อืม
จึงเป็นการจัดสรรสิบหกล้าน โดสแรกให้กับ คนอายุหกสิบและเจ็ดโรค
ครับอันนี้ชัดเจนก็คือสองกลุ่มนี้สิบหกล้านโดสอืมอืมครับ
แต่การ ใช่ ในแต่ละจังหวัดที่ได้มาผมจึงมีคำถามว่าท่านลงคิวทิปหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ลงคิวทิป
เอาล่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือเอาตัวเลขไปใส่เลย
ครับ
แล้วก็ได้จัดสรรออกไปใช่หรือไม่
อืม
ถ้าใช่วิธีการเป็นนักบริหารที่ดีต้องไม่จัดไปตามนั้น ผมขออนุญาตยกอย่างว่าเมื่อสมมติมีสงครามอยู่เป็นสงครามชายแดนไทยกัมพูชาหรือสงครามระหว่างชายแดนร่มเกล้าแล้วกันเอาเอาประสบการณ์ผมเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
กระสุนปืนควรส่งไปอยู่ที่พิษณุโลกจังหวัดเลยเพื่อทำการรบ
อืม อ่าเพราะว่าศัตรูอยู่ที่นั่นสนามรบอยู่ที่นั่นเออมันต้องส่ง
หรือกระสุน ควรส่งไปกาญจนบุรี ใช่ครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์ไปในจุดที่ต้องออกรบต้องสู้กับข้าศึก เป็นหลัก
ถูกต้องครับชายแดนอื่นก็ต้องป้องกันแต่ไม่ใช่ไม่ใช่การ
อ่า ครับ
ย้ายกำลังหลักกระสุนหลักปืนใหญ่หลักไปไว้ที่จังหวัดที่ยังไม่ทำการรบ
อืม อ่า
อ่าผมพูดแค่นี้ถูกไหมเอากระสุนปืนไปไว้ชายแดนที่สกลนครที่มหาสารคามที่ลำปางที่
ใช่ อืม
นครพนมถูกไหมไม่ถูกอ่าผมยืนยันนะ
อืม ครับ
ไม่ถูกจังหวัดที่ต้องรบทางเศรษฐกิจ คือภูเก็ตใส่เต็มแล้วเชียงใหม่ทำไมไม่ใส่
อืม
ชลบุรีทำไมไม่ใส่
อืม
ถูกไหม
ครับ
อันนี้ผมตั้งคำถามแค่นี้นะครับ
ครับ
หัวหินประจวบคีรีขันธ์ได้ไปแค่สองหมื่นเอง
อืม
ทั้งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวถูกไหมเพชรบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยว ได้ไปแค่หมื่นหกใส่ได้แค่สองหมื่นสี่
ครับ
ตากอยู่ชายแดน ชนกับพม่าได้ไปแค่
อืม
สี่หมื่นแปด แต่ให้เขาไปอีกแค่หมื่นแปด
ครับครับในมุมของคุณสมชายนี้คิดยังไงคือคือเอาละเรื่องเกลี่ยเรื่องเฉลี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยคือเสียดายเราเราไม่เห็นภาพที่เป็นเป็นตารางนะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยสวสมชายก็ทำเป็นตารางออกมาเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนแต่เอาเป็นว่าเดือนมิถุนาเนี่ยพื้นที่สีแดงเข้มกับพื้นที่สีแดงซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยรุนแรงเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าควบคุมทั้งควบคุมสูงสุดแล้วก็ควบคุมสูงสุดเข้มข้นนะฮะปรากฏว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยได้การจัดสรรวัคซีนเนี่ยมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นแต่ว่าเดือนกรกฎาคมอาจจะได้เพิ่มมากขึ้นแต่ในมุมมองคุณสมชายคิดว่า
นราธิวาส
หนึ่งก็คือเกลี่ยจากพื้นที่ที่ ไม่ใช่เป็นสมรภูมิหลักในการที่จะรับมือโควิดสิบเก้า
ไม่ ระบาดน้อยหรือมีการระบาดเลยมันมีมันมีจังหวัดที่ไม่มีการระบาดอยู่
ครับแล้วสองเป็นไปได้ไหมคุณท่านสวสมชายก็คือว่าเดือนกรกฎาคมที่ได้เยอะอยู่แล้วเอาเกลี่ยบางส่วนมาไว้เดือนมิถุนาเพราะว่ามันเป็นเดือนแรกที่ที่จะต้อง
อ่า
แสดงแสดงให้เห็นว่าการรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะเอาอยู่หรือไม่อยู่มันน่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนซึ่งเป็นเดือนแรกของแผนการกระจายวัคซีนซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาล
ถูกต้อง ถูกต้องครับ แต่แต่แต่เราไปเกลี่ยจากตัวเลขกรกฎาไม่ได้เนื่องจากว่าวัคซีนมันส่งมอบมิถุนาเนี่ยหกล้าน
อืมอืม
กรกฎาสิบล้าน
ครับ
มันต้องกลับมาเกลี่ยในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ที่ระบาดน้อยมันมีอยู่เลยครับในตารางของสบครายงานทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
สิบหกจังหวัดเนี่ยระบาดไม่ถึงสิบคน
อืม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 เข้าใจครับ
ผู้ป่วยมีน้อยมาก นะครับไม่
เข้าใจ
เนื่องจากโดยสภาพสภาพดีชาวบ้านดูแลพื้นที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะบางผมไม่ได้นั่นนะครับผมก็มีญาติพี่น้องทางภาคอีสานเนี่ยท่านดูแลดีมาก
ครับ อืมอืม
บางจังหวัดเป็นศูนย์อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ขอได้นะครับเอามาให้กระสุนปืนมาให้จังหวัดมีกระสุนมีจำกัดต้องให้ถูกเป้าทุกนัด
อืมอืม
จังหวัดที่โดนสิบหกจังหวัดเนี่ยขอร้องเลยครับว่าท่านต้องเสียสละอยู่ชั่วคราวนะ
ครับ
อย่าอย่าเพิ่งเอาได้ไหมอ่าอย่างนี้เป็นต้นชาวบ้านก็เข้าใจนะผมว่า
อืมอืม
ไม่ไม่ใช่ว่าเราเอาทุกอย่าง
ตอนตอนที่ตอนที่ท่านท่านท่านสวเนี่ยในฐานะประธานของกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยที่เชิญ บุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขมามาให้ข้อมูลเนี่ยที่บอกว่าล่าสุดคือสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็คือเออสิบเจ็ดพฤษภาซึ่งก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ตอนนั้น ท่านได้แจกแจงไหมครับว่าตัวเลขที่มันออกมาเนี่ยมัน
อ๋ออ๋อไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมผมผมเชิญมาเมื่อสักสองเดือนที่แล้ว
ครับ
แต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ได้จากห้องประชุมของที่ได้รับส่งหนังสือถึงผู้ว่าครับเป็นหนังสือเปิดเผยหมดครับคุณประจักษ์ครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าครับครับอ๋ออ๋อ
มีตารางแนบท้ายส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดครับ
ครับอืมอืมอืมครับ
นะครับ เอกสารนี้ไม่ได้ปกปิด
ครับ
ผมเอาตัวเลขเนี่ยมาจากตัวเลขที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้รับ
อืม
แล้วผมเห็นว่าบางจังหวัดเนี่ยมันไม่อยู่ในเป้าหมายที่จำเป็น
ครับ
นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะไม่พี่น้องอย่าโกรธผมเนี่ยชัยนาทอุตรดิตถ์แพร่ เลยพะเยา
อืม
น่านยโสธร
ครับ
หนองคายพังงาอำนาจเจริญมุกดาหารหนองบัวลำพูบึงกาฬสตูลเนี่ย
อืม
ขอขออย่าเพิ่งเจียดไปได้ไหมเจียดให้เฉพาะแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้าบางส่วน
ครับ
ประชาชนประชาชนพี่น้องเอาเฉพาะพื้นที่ที่มีการระบาดบ้างในบางอำเภอเช่นอำเภอเมืองเขตเทศบาล
อืม ครับ อื มอืมอืมครับ
ส่วนจังหวัดที่ถัดมา คือไอ้พวกจังหวัดศูนย์ลายเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเนี่ยไม่ติดเลยเนี่ยที่ผมเอ่ยมาเนี่ยนะครับขออย่าเพิ่งส่งไป
อืม ครับ
เราสถิติมาดูเลยครับเอาความจริงมาพูดกันส่วนจังหวัดที่เขาระบาด
อืม
น้อย นะครับอาจจะเป็นตากพิจิตร อุดรธานีสมุทรสงครามปัตตานีสกลนคร
ครับ
สุพรรณบุรีอะไรก็แล้วแต่นะอุบลบุรีรัมย์เพชรบูรณ์ตราดกาฬสินธุ์สิงห์บุรี
อืมอืม
อุทัยธานีเนี่ยอุทัยธานีเนี่ยเห็นตัวเลขเลยนะครับ
ครับ
มีตัวเลขประชากรที่ต้องฉีดวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สองแสนเก้าหมื่น
อืมอืมอืม
แต่จัดสรรไปให้อุทัยธานีให้ให้อุอ่างทองนะครับผมไม่มีอคติคนอ่างทองเหมือนกัน
ครับ
คุณประจักษ์เชื่อไหมครับว่าตัวเลขเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ฮะ
สามหมื่นกว่า
ที่อ่างทอง
ใช่ครับมันคือเปอร์เซ็นต์ของประชากรนะครับ
เออ เออ ครับครับ
ที่เปอร์เซ็นต์ของประชากรที่จะได้ฉีดนะ
ครับ
ซึ่งถามว่าเหมาะสมไหมผมก็ไม่ก้าวล่วงแต่ผมคิดว่าถ้ามันเกลียดมาออกจากอ่างทองสักสองหมื่นห้าเนี่ย
อืม ครับ
ไปให้นนทบุรีก่อนได้ไหม
อืมอืมอืมครับ
นี่ผมยกตัวอย่างนะ
ครับเข้าใจเข้าใจคราวคราวนี้ท่านสวผมถามนิดหนึ่งเพราะเหลือเวลาประมาณสักสองนาทีถามถามท่านนิดหนึ่งวัคซีนที่มีการกระจายเนี่ยของเดือนมิถุนาเนี่ยมันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าหรือว่าส่งไปแล้วหรือว่ายังไงฮะ
มันไม่สามารถเกลี่ยกรกฎาคม มันต้องเกลี่ย ผมยังไม่ได้ส่งเลยครับวัคซีนเราจะรับมอบตามกำหนดเดิมที่จะรับมอบคือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านแอสตราเซเนกาเนี่ย
ครับ อืม
เดิมเนี่ยกำหนดไว้หกล้าน
ครับ
เราจะได้ หนึ่งจุดเจ็ด ในก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าผมตรวจสอบไปเมื่อวานเนี่ยยังพบปัญหาเอกสาร
อืมอืมอืม
จากบริษัทแอสตราที่อังกฤษยังไม่เรียบร้อย
ครับ
ก็เอาสมมติว่าส่งวันที่หนึ่ง
อืม
ตรวจระบบหกวันแจกจ่ายวันที่เจ็ดฉีด
ครับ
ที่รัฐประชาชนฉีดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างอ่างทองเนี่ย มีประชากรที่ต้องฉีดวัคซีน สองแสนสี่พันห้าร้อยสิบเอ็ด คน
ครับ
ฉีดไปแล้ว ห้าพันหกร้อย แต่มิถุนาเนี่ยใส่ให้อ่างทอง
อืม
สามหมื่นสี่พัน ครับ
อืมอืม
เท่ากับเพชรบูรณ์เท่ากับแพร่เท่ากับอุทัยธานี
ครับ
เท่ากับหนองบัวลำพูแต่ผมถามว่าจังหวัดเหล่านี้มีตัวเลขติดไหมไม่มีตัวเลขติดเชื้อเลยครับ
ครับ อืมอืม
ขอรวมตัวเลขเหล่านี้ มาให้จังหวัดที่เป็นปัญหาได้ไหมครับ
ครับ อืมอืม ในในทางปฏิบัติจะทำได้ไหมท่านสวสมชายต้อง
เอาอยู่ที่อยู่ที่สบคอยู่ที่
ต้องประสานกับทางสทไหมหรือว่าประสานกับทางสบคไหม
ผมผมผมคิดว่าการรบเหรอครับมันมันวางแผนไว้
ครับ
สามสี่ห้าแบบแต่ถึงเวลาสถานการณ์รบจริงเนี่ย
อืม
มันต้องรบตามข้อเท็จจริงครับ
ครับครับอืมอืมอืม
หนึ่งเป้าหมายการรบอยู่ที่ไหน
ครับ
พื้นที่แดงเข้มแดงอยู่ไหนสองพื้นที่เศรษฐกิจอยู่ไหน
อ่า ครับ
ต้องอัดวัคซีนลงไปครับมันจะต้องช่วยกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ผมแล้วผมคิดว่าการเป็นผู้นำที่ดีคือการปรับแผน
อืมอืมครับครับเอาละฮะก็เห็นภาพอยู่นะครับก็คือเน้นไปในพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดแล้วก็อ่ามีความจำเป็นในการที่ต้องเกลี่ยมานะครับแล้วก็เกลี่ยเฉพาะของเดือนมิถุนายนด้วยกันเองนะฮะขอบคุณท่านสวสมชายนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ
ให้ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่อุตส่าห์ทำตัวเลขออกมาให้เห็นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ